สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ มี ไม้ใหม่เข้ามานะครับก็คือไม้มะลิ ก็เอามาแจ้งให้สมาชิกนะครับ FC สำหรับท่านที่ เคยสอบถามว่าเป็ดนักล่า ใช้ไม้อะไรทำเป็นพานท้ายขายบ้างนะครับ ล่าสุดก็คือ เป็ดนักล่าสั่งเอาไม้มะลิเข้ามานะครับ ลายก็อย่างที่เห็นในภาพ รูปทรงที่เป็ดนักล่าทำก็จะมี หลักๆอยู่ 4-5 แบบนะครับก็คือเป็น รูปทรง ใน การแข่งขันในสนามก็คือ ทรง MTR เป็นทรง MTR เนาะ กิฟมือเนี่ย ใครชอบหรือว่าใครไม่ชอบ ก็แจ้งมานะครับ ตัวนี้เป็นรูปทรง MTR อันนี้เป็น ยิงในสนาม ส่วนสายล่าก็จะเป็นท้ายโค้งนะครับ เป็นท้ายแข็งนะครับแต่ว่ารูปทรงโค้งคล้ายๆกับ CZ 452 ตัวนี้เป็นบล็อก 452 เลยนะครับ บล็อกก็จะทำได้อยู่3บล็อกหลักๆตัวนี้เป็นทรงวามินนะครับเป็นทรงวามินทรงอเมริกันท้ายแข็งเลยนะครับตัวนี้ตรงเลยนะครับ เสมอ มีลวดลาย checker ที่ แกะแล้วก็ลงสีในลายเส้น งานของเป็ดนักล่าจะเป็นการลงสีในลายเส้นนะครับ ชิ้นนี้จะเป็น 455 นะครับ เป็นทรง ท้ายแข็งแล้วก็มีครีบรองแก้มนะครับไม่ได้ยกสูงนะครับตัวนี้ไม่ได้ยกสูง ท้ายตรง ใส่ยางรองแบบ ยางพาราหรือว่าจะเป็นฟองน้ำแล้วแต่ เจ้าของงานจะสั่งเข้ามานะครับ ท้ายนี้ทำขึ้นจะเป็นบล็อก455ครับ ลำหนา ทำลำหนาได้ลำบางได้นะครับ ตัวนี้ที่เป็นนักล่าใช้งานอยู่ แกะลายกันลื่น checker หน้าที่กระโจมนะครับ ทำ beading ทำ pillar ทองเหลือง ท้ายนี้เป็นนักล่าเน้นเป็นน้ำหนักเบาก็คือ ยางรองท้ายเป็นฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำ EVA ทนทานใช้งานเป็น10 ปีนะครับ ไม่เสื่อม นี่อีก ท้ายนี้เป็นลายเสือครับเป็นลายเสือสีเหลือง เป็นไม้อาคาเซียนะครับ มีการ ล้วงเนื้อไม้ออกที่กระโจมหน้าเพื่อลดน้ำหนักนะครับ ปืนถ้าหนักปลาย จะยิงยากแต่ถ้าน้ำหนักเบาเป็นการบวกรวมกล้องบวกรวมขาทรายเข้าไปเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวช่วยลดน้ำหนัก ไม่ได้เจาะครีบนะครับไม่ได้เจาะรูหรือว่าเจาะครีบแต่ว่าใช้วิธีการลดน้ำหนักด้วยการล้วงเอาเนื้อไม้ ที่กระโจมหน้าตรงนี้ออกไป เป็นไม้ลายเสือ ท้ายนี้เป็น457ครับ ตัวนี้เป็น ยกสูง เป็นยกสูงเป็นครีบแล้วก็ยกสูงเป็นรองแก้มยกสูงขึ้นมานะครับ ยางรองแบบเบา ต่อท้ายอะคริลิกไม้สาทร เป็ดนักล่าทำอยู่เป็นไม้สาทรไม้พยุงนะครับ ล้วงเอาเนื้อไม้ออกไป ครับลาย checker ก็แล้วแต่รุ่นนะครับตอนนี้หลักๆอย่างที่แจ้งไปก็คือทำได้เป็น CZ 452 455 แล้วก็ 457 นะครับหลักๆคือ3รุ่น ท้ายนี้เป็นลายเสือครับ เป็นลายเสือสีส้มครับ ตัวนี้เป็นประดู่ ราคาก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ 3,500 นะครับ ยกตัวอย่างลายเสือ ท้ายนี้ขายอยู่ที่ 5,000 นะครับ แล้วแต่ต้นทุนแล้วแต่กำลังซื้อของ แต่ละท่าน CZ 457 ท้ายนี้เป็นลำหนานะครับ นี่คือตาไม้ ตาไม้ ตาไม้ตาไม้ตาไม้นะครับ เป็นไม้ที่มีลวดลายสวยงามมากแล้วก็มีตาไม้ เรียงกันนะครับ ฝั่งนี้ ทำ checker ลายกันลื่นที่ด้ามจับลงสีตามลายเส้น เป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็น งานเฉพาะของเป็ดนักล่า ที่ลงสีตามลายเส้นเท่านั้นนะครับ ส่วนตรงนี้ เว้นไว้เพราะว่ามีตาอยู่ที่ด้ามจับ แล้วก็มีตาอยู่ที่ ไกปืน เป็นตาหมานล้วนๆเลยนะครับโอ้ ท้ายนี้เพิ่งทำเสร็จยังไม่มีเจ้าของนะครับ ที่วางๆอยู่เนี่ยยังไม่มีเจ้าของ เป็นลำหนาเป็นวามิ้นนะครับน้ำหนักเบา นอกจากจะ ให้ดู ลักษณะของพานท้ายที่เป็ดนักล่าทำอยู่ตอนนี้ แล้วก็จะให้เห็นว่าไม้ที่เป็ดนักล่าทำมีอะไรบ้างนะครับ รายละเอียด ทุกอย่างเราก็จะแจ้งตาม รายการของชนิดเนื้อไม้ที่ใช้ทำ มันจะมีหลายราคา วันนี้จะเอามาให้ดูก็คือ ร่อง จากโรงงาน กับ งาน CNC อลูมิเนียม อันละ800กว่าบาทนะครับ มีความแตกต่าง อยู่หลายจุด ชิ้นนี้เป็นโก่งไกที่จะเอามาใส่ CZ457 FC สั่งให้เป็ดนักล่าเอามาแก้ไขให้ ก็คือ มุมด้านล่างของ โก่งไก ระหว่างโก่งไกที่ทำขึ้นกับโรงงาน มุมไม่เท่ากันนะครับตรงนี้คือไม่ลง ล็อก แล้วก็ความกว้างของชิ้นงาน 18 มิลนิดๆ แต่ว่า ความกว้างของ ชิ้นงานที่เป็น standard 17 มิลไปปลาย ต่างกันอยู่ที่ประมาณ 0.4 มิล จะบอกว่า ถ้าใครจะคิดจะซื้อตัวนี้นะครับเป็นนักล่าเช็คแล้วมียอดสั่งซื้อ 8 ชิ้นแสดงว่า เป็นของเป็ดนักล่าที่เอามาแก้ไขนะ2 ชิ้นแล้วก็อีก 6 ชิ้นเป็นของ ช่างท่านอื่นหรือว่าเป็นของ คนอื่น มันไม่ลงตัวนะครับ มันใส่ไม่ได้ ถามว่า ตรงนี้มันต้องแก้ไข เห็นไหม มันไม่ตรงรูเลยนะครับทั้งแก้ไขในส่วนของรู ทั้งแก้ไขในส่วนของ ขนาด รูหน้านี่ตรงนะครับ แต่ว่ารูหลังไม่ตรง เป็นนักล่าซื้อมาตรงนี้เป็นชิ้นที่2แล้ว ปรากฏว่าเจ้าของงาน ไม่มีการสวมทดสอบ แล้วก็ไม่มีการแก้ไขชิ้นงานเพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันลงไม่ได้ วันนี้เป็ดนักล่าก็เลยเอามาแจ้งในคลิปว่าถ้าใครจะซื้อนะครับชิ้นนี้ ลดค่าขนส่งแล้วก็เหลืออยู่829 บาทถ้าจำไม่ผิด ซื้อมา2ชิ้นชิ้นนี้ก็ต้องเอามาแก้เพราะฉะนั้น งานเราจะไม่แก้ที่งาน standard นะครับเราจะแก้ที่ชิ้นงานอลูมิเนียม ถ้า FC ท่านไหนไม่ใช่ช่าง จะบอกว่าตัวนี้ซื้อมาแล้วไม่จบนะครับ ท่านอยากจะซื้อก็ตามใจชอบ แต่ว่าเป็ดนักล่าแจ้งว่าซื้อมาแล้วมันไม่จบนะครับ รูมันไม่ตรง แล้วก็ขนาดของ เพจ มันลงไม่ได้นะครับ เนี่ยยังค้างอยู่อย่างนี้นะครับ มันลงไม่ได้นะครับ ด้านหน้าลงได้ เพราะว่าด้านหน้า มัน ไม่กว้างมาก แต่ว่าตรงกลางเนี่ยมันกว้างมาก คือเวลาทำงานเสร็จแล้วไม่ยอมทดสอบ เนี่ยถ้าเอาให้ลงแน่นๆ มันจะค้างสูงอยู่ ไม่มีการทดสอบชิ้นงานก่อนที่จะ ส่งให้ลูกค้าเนาะ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็ต้องมาแก้มาขัดออก ใช้ตะไบเล็กๆทำมุมใหม่ เป็ดนักล่ามีพานท้ายจากโรงงานอยู่ 5 อัน ใส่ไม่ได้สักอันนะครับ เราจะไม่แก้ที่ตัวพานท้าย แต่เราจะแก้ที่ ชิ้นงานที่ซื้อมาใหม่ คลิปนี้มีสาระประมาณนี้นะครับ รูปทรงแล้วก็ร่องที่เป็ดนักล่าสร้างมีอยู่ 3 แบบหลักๆ ไม้ที่เข้ามาใหม่ ไม้มะลิดนะครับ ไม้มะลิด ไม้ลายเสือ ไม้พยุง ไม้ สักทอง ไม้ประดู่ ลายเสือ มีอยู่ประมาณนี้ FC ท่านไหนอยากจะเห็นรายละเอียดหรือว่าอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็ทัก เข้ามาพูดคุยกับเป็ดนักล่าได้นะครับ ก็คุยกันแบบ ชิวๆกันแบบ คนที่ชอบ พานท้าย ชอบยิงปืนนะครับ อันนี้เอามาทำให้ FC ที่เขามีพานท้ายเป็น ปืนรุ่นปืน synthetic นะครับ เพราะว่า เขาจะไม่แถม ตัวนี้มาให้ synthetic เป็นปืนราคาถูก เขาก็จะมีเป็นพลาสติก ครอบมาให้ แต่ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมที่เราต้องซื้อมาปรับแต่งใหม่นิดหน่อย ใช้ไม่ได้เลยนะครับ ต้องมีการแก้ไข เรียกว่าท่านไหนถ้าไม่ใช่ช่าง ก็ต้อง คิดเยอะหน่อยนะครับ ว่าจะซื้อดีไหม โอเค เป็ดนักล่าไม่ได้ลงคลิปล่านะครับ ช่วงนี้ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเป็ดนักล่าจนจบ สวัสดีครับ